สิบหก กันยายน หล่อนำฤกษ์ท้าวเวส พ่อเงินวัดท้ายน้ำ พระดีเกจิอายุยืน ปู่ทองวัดดอนไก่ดี ร้อยห้าปี แปดตุลาคมลุ้นรับฟรี เหรียญเจ้าสัว ปู่ทา เนื้อทองคำ คอลัมน์ จับชีพจรวงการพระกับนายขุนโหร ประจำวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มด้วยข้อคิดคำคมประจำวัน อย่าสูญเสียตัวตน เพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักตัวคุณ ปลุกเสกอย่างเข้มขลังไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุมงคลหลวงพ่อสง่าติควิโร รุ่นแรก ณ พระแม่โพธิ์ศพมีกินไม่รู้สิ้น ตะกรุดและลูกอม ณ มณฑลพิธี โบสถ์วัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรี มีการอัญเชิญรูปเหมือนหลวงพ่อยงยุทธปางธุดงค์ ซึ่งมีน้ำหนักมากห้าคนถึงยกขึ้นบนโบสถ์ได้ พร้อมภาพถ่ายหลวงพ่อจง และหลวงพ่อยงยุทธมาตั้งวาง เพื่อขอบารมีด้วย หลวงพ่อสง่าจุดเทียนชัยโดยมีสองฆราวาสจอมขมังเวทร่วมอธิษฐานจิตด้วยคือ อาจารย์เพียรวิทย์จารุสถิติศิษย์หลวงปู่ทิม และอาจารย์ภานุพงศ์ลาภิโก สำนักพุทธาคมลาภิโก นอกจากนั้นยังมีพิธีสวดเจริญพุทธมนต์เสริมชะตาบารมี เสริมดวงมีกินไม่รู้สิ้นให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธี ที่สำคัญมีผู้นำโฉนดที่ดินที่ถ่ายเอกสารจำนวนมาก ร่วมพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ด้วย ประเมินราคาที่ดินในโฉนดมิได้ รวมกันราคาขายไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าล้าน หลังดับเทียนชัย มีการแจกวัตถุมงคลให้แก่ผู้ร่วมพิธี เหรียญดีเกจิดังสายบ้านค่ายที่น่าสนใจอีกรุ่น เหรียญเสมาสำเภา รุ่น รวยทันใจ หลวงปู่สิงห์ วัดเขาหวายบ้านค่ายระยอง รายการนำฤกษ์สร้างเก้าลัง ฤกษ์งามยามมงคลวันที่เก้าเดือนเก้าวันธงชัย ท่านเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวเป็นปฐมฤกษ์ รายการนำฤกษ์ทั้งหมด พร้อมด้วยเหรียญแช่น้ำมนต์ ส่วนพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกกำหนดวันที่ สิบแปด กันยายน เวลา สิบสาม นาฬิกา โดยพระเกจิอาจารย์ที่นิมนต์ร่วมอธิษฐานจิตอาทิ หลวงปู่ฮกวัดมาบลำบิดชลบุรี หลวงพ่อเชยวัดกระเฉดระยอง หลวงปู่เหลือวัดโคกปี่ฆ้องสระแก้ว มีข่าวดีมาบอก ใครที่ไปร่วมงานพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่ทานาควันโน วัดศรีสว่างนาราม อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ มีสิทธิ์รับลุ้นเหรียญแจกเนื้อทองคำทุกคนทุกท่าน โดยทีมงานผู้สร้างจัดเต็ม ใส่เหรียญไปในกล่องแจกจริงแน่นอน มารอดูกันว่าผู้ใดจะได้ครอบครองเหรียญนี้ ผู้สร้างแจ้งว่างานนี้ไม่โกหกไม่จกตาอย่างแน่นอน ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปกัน ครั้งแรกจากอัมพวาสู่เมืองชาละวัน เหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นลาภผลภูนทวี บารมีหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร โดยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี เจ้าตำรับท้าวเวสสุวรรณอันลือลั่น ท่านเมตตาอนุญาตและออกแบบ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโน ทรงจำปีพุทธศิลป์ หลังหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ ทางวัดจะทำพิธีหล่อนำฤกษ์ในวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มณฑลพิธี วัดท้ายน้ำ ปัจจัยสมทบทุนสร้างท้าวเวสสุวรรณโนขนาดสูง ห้า เมตร และบูรณะเสนาสนะ วัดห้วยน้ำโจรจังหวัดพิจิตร และสร้างโบสถ์ ปิดท้ายด้วยพระดีเกจิดังสายมหาชัย พระราชมงคลวุฒาจารย์หรือหลวงปู่ทองสุวิชาโน เกจิอาจารย์อายุยืน ร้อยห้า ปี วัดดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ทายาทพุทธาคมศิษย์เอกหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ ท่านมีชื่อจริงว่าสุวรรณ ส่วนชื่อทิ้งเป็นชื่อเดิมสมัยเด็กคนกระทุ่มแบน เคารพศรัทธาเรียกท่านว่าหลวงตาทิ้ง หลวงลุงทิ้งบ้าง หลวงปู่ทองบ้าง หรือหลวงปู่สุวรรณ แล้วแต่จะเรียกกัน สวัสดี นายขุนโหร